เจอโยงอีกแล้ว บังเอิญสิ่งที่ต้นอาชว์กับซีนหวานๆของแต้วกับไฮโซณัย ชาวเน็ตส่งกำลังใจให้สู้ๆ โดนชาวเน็ตจับเชื่อมโยงอีกจนได้สำหรับสตอรี่ล่าสุดของหนุ่มต้นอาชว์ที่โพสต์โปรโมทเพลงใหม่ให้กับวง Season Five ซึ่งมันคงไม่เป็นประเด็นเท่าไหร่นะ ถ้าเพลงนั้นเนี่ยไม่ได้ชื่อว่ากับคนเก่าเธอทำแบบนี้หรือเปล่านะครับ ซึ่งหนุ่มต้นอาชว์โพสต์ขึ้นมาในขณะที่ฝ่ายของอดีตหวานใจอย่างแต้วณฐพรกำลังอินเลิฟหวานจัดกับแฟนหนุ่มคนใหม่ไฮโซณัย จนแฟนๆถึงกับเบาหวานขึ้นตากันได้ทุกวี่ทุกวันนะครับ และล่าสุดในช่วงเวลาใกล้ๆกันก็คือหนุ่มต้นอาชว์เนี่ยก็โพสต์สตอรี่นี้นะครับ ส่วนไฮโซณัยก็เพิ่งทำซึ้งครับร้องเพลงจีบสาวแต้วจนฝ่ายหญิงเขินจนม้วนไปหยกๆนะครับ งานนี้ชาวเน็ตเลยแห่เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับหนุ่มต้นอาชว์กันยกใหญ่ ทั้งๆที่สตอรี่ดังกล่าวน่าจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญบังเอิญนะครับที่ประจวบเหมาะกันพอดิบพอดีเท่านั้น มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน